เขามาดูพีพีกัน
เอา
พีพีเขาฮอต
อือฮึ
เขาไปถึงอ่า global brand ambassador
เอาอีกแล้ว
ใช่พี่แล้วหนูจะไปสู้อะไรพระเอกหนังพันล้านอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เรื่องนี้หนูเล่นหนูก็แบบหวาดหวั่นอยู่เนี่ยหนูจะไปเล่นสู้เขาได้ยังไงอ่ะ
อืม ไม่เห็นหวั่นเลยอยู่ในกองไม่เห็นจะหวั่นเลย
มันความรู้สึกหลังจากที่เห็นว่าบัตรมันโซเอาภายในรวดเร็วมากสองรอบ
เป็นไง
ก็ดีดีใจดีใจมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ เอาเอาจริงคือก่อนก่อนที่จะเปิดขายบัตรอะไรเงี้ยผมก็มีคุยกับพีพีรวมถึงคุยกับพี่เบลแล้วก็ทีมอะไรเงี้ยว่าว่าจริงๆแล้วมันเป็น อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยการที่เราทำคอนเสิร์ตในสเกล
อืม
อ่าศูนย์สิริกิติ์สี่ฮอลล์แล้วหมายถึงว่า capacity ในจำนวนเนี้ยผมว่ามันเป็นมันเป็นความท้าทายแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วจุดประสงค์คือเราเราอยากจะให้ทุกคนที่ ที่อยากจะมาดูเราอยากจะมาเจอกันในในในการทำโชว์คอนเสิร์ตคู่ครั้งนี้ครับซึ่งไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำกันอีกไหมหลังจากนี้เนาะก็ครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ไม่อยากให้ใครได้พลาดกันมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะหมด
ใช่ไม่คิดว่ามันจะหมด
เนาะ ไม่คิดว่ามันจะหมด แล้วก็แล้วก็แล้วก็หมดมันก็เลยเหมือนกับว่าผมผมก็มีผมก็ช็อกนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่า เออดีใจอ่ะดีใจที่หมายถึงว่าแฟนๆทั้ง ในประเทศต่างประเทศรวมถึงแฟนๆทุกๆทั่วสารทิศอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะมาดูโชว์ที่เราสองคนตั้งใจทำขนาดนี้เลยครับ
ไทย อืม
ตอนนั้นทำไมเราคิดว่ามันจะไม่หมดอะทั้งที่ทุกคนบอกว่าหมดแน่นอนยังไงก็ไม่พอ
จริงๆหนูว่าตอนแรกหนูก็คิดว่าไม่หมดนะ
เอ้าทำไมคิดอย่างนั้น
ก็
ผมว่ามันเป็นมันเป็นสเกลที่
ใช่ครับ
ไม่เคยทำ
ใหญ่
ที่ใหญ่ใหญ่มากจริงๆแล้วพอพอเป็นเป็นศูนย์เศรษฐกิจสี่ฮอเนี่ยก็คือจริงๆยังไม่มีใครปิดสี่ฮอมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นสเกลแบบที่
มาก่อน
ที่เราไม่คิดว่ามันมันจะมันจะหมดอะเรารู้สึกว่ามันมันมันยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยู่ในจุดที่เราเราโอเคที่เราจะทำแล้วก็เราก็มีแฟนๆมาดู เท่าที่ทุกคนอยากจะมาดูเราก็ happy อะไรเงี้ย
แฟนๆมาโอดครวญกับเรายังไงบ้างคะคนที่กดบัตรไม่ทัน
เออใช่
เปิดรอบเพิ่ม
อ่า
อ่าเปิดไหม
แล้วเปิดไหมก็ไม่
ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
ครับ
ก็ ยังมี live streaming ขายอยู่ครับผมก็ใครที่พลาดไม่ได้มาเจอก็ไปสามารถกดบัตร
อ๋อ เออ
live streaming ได้ครับ
จริงๆสี่หมื่นคนที่กำลังรอเจอเราที่เขามีบัตรแล้วเขาก็แบบเต็มที่แต่ว่าเราถ้าจะเพิ่มอีกเราก็ไม่ไหวแล้วจริงๆใช่ไหม
ก็ผมผมว่าผมว่าด้วยด้วย
ด้วยตารางต่างๆอืมครับ
เหตุผลประการต่างๆอะไรเงี้ยเรื่องของฮอด้วยเรื่องของแขกรับเชิญด้วยแล้วก็เรื่องของ อ่าคุณภาพที่เราอยากจะควบคุมให้ให้ให้โชว์มันยังอยู่ในในในกรอบที่เรามั่นใจว่าเราจะควบคุมและ deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่มาได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ เอาเท่านี้แหละสองรอบสองรอบก็ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเกินฝันไปมากแล้วครับ
ส่วนหนึ่งของคอน
ความพร้อมไปถึงไหน การซ้อมของเรา
พร้อมมาสี่ปีแล้วครับพี่พร้อมทำมานานแล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ล้อเล่น
โอ้โห
อ่ะส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตเพลงคู่จะปล่อยวันที่สิบแปดพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงฮะเพลงนี้ถึงจะจะจะปล่อยแล้วสิบแปด
ก็เป็นเพลงคู่ของเราสองคนนะครับซึ่งก็เป็นเพลงคู่ในรอบ สี่สามสี่ปีเลย
สามสี่ปีใช่ครับ
สามสี่ปีที่ที่เราไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเพลงคู่กันอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่พีพีเขาก็ไปทำเพลงเดี่ยวของเขาผมก็ไปทำเพลงเดี่ยวของผมอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือน tease แล้วกันของคอนเสิร์ตว่า mood and tone ของคอนเสิร์ตมันจะเป็นประมาณไหนตอนนี้บิวกิ้นกับพีพีเวลามาทำงานร่วมกันแล้วเติบโตกันมา
ประมาณไหน
สามสี่ ปีแล้วกลับมาเจอกันแล้วตอนนี้ทำเพลงประมาณไหนอะไรเงี้ย
เพลงนี้เป็นไงบ้างกิน
ชอบมากผมชอบมาก
ยากไหมมันมีความยากไหมเพราะว่ามันประมาณไหนนี่มันยากขนาด
ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบ แบบที่เราสองคนมันไม่เคยทำเลยกัน เพราะว่าที่ผ่าน
เคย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 
เอา
เพลงคู่ไงเพลงคู่สองคน
เคยเคยเคย
เห็นไหมพี่ หนูต้องเจออะไรบ้าง
เหนื่อยเหรอหนูเหนื่อยเหรอ
ใช่ หนูต้องเจออะไรบ้างนี่หนูก็ป่วยด้วย
เออ โอ้ย โอ้ตายแต่ละวันแต่ละวันนะแอดมิดไหม
ก็ก็เป็นเพลงเป็นเพลงคู่แบบน่ารักน่ารักที่คิดว่าทุกคนน่าจะ
เออ
ไม่นะ ไม่นะ
อ่า
เนี่ยพี่ดูผมต้องเจออะไรบ้าง
โอ้โห
เออ
โอ้
ป่วยเหรอป่วยเหรอ
ผมก็ป่วยด้วยเลย
แต่ละวันนะ
ก็เป็นเพลงเพลงป๊อปน่ารักน่ารักเนาะซึ่งซึ่งหมายถึงว่าก็อาจจะมีท่าเต้นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้เหมือนกับว่าได้ได้มี
เออ
engage กันได้ลองไปเต้นได้อะไรแล้วก็หมายถึงว่าเป็นเพลงที่แบบสนุกแหละพอเราไม่ได้ทำเพลงด้วยกันนานอะไรเงี้ยก็อยากจะทำเพลงที่มันเป็นเป็นเป็น positive vibe ที่ที่มันที่มันมอบพลังงานดีๆให้กับคนอื่น
กี่โมงนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
เอ้า
อ้าว หกโมง หกโมง
หกโมงหนูไม่รู้ได้ไงเนี่ย
อ้าวที่ส่งไปนึกว่ารู้เนี่ย
อ่า
หกโมงเย็นหกโมงเย็น
หกโมงเช้า
หนูจำผิดไงพี่
อ่ะ เอ็มวี
เออ
เป็นบ้าง เอ็ม วี เป็นไงบ้าง
เอ็ม วี ก็จริงๆเรามีปล่อยตัว
เหมือน ปล่อยเค วี ไปแล้ว
เค วี ปล่อยไปแล้ว แล้วก็มีตัวชิ้นงาน hint เล็กๆน้อยๆส่วนอ่าตัว teaser เนี่ยจะปล่อยวันนี้หกโมงเย็นนะครับผม
ครับผม
โอ
ก็สามารถไปดู teaser กันนะครับ
โอเคขอบคุณคร
เคนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณค่ะอู้ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่ง ถ่ายรูปคู่หน่อยนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะ
กินกินถอยถอยหลังนิดนึง
ถอยหลังนิดนึง
ฉันจะฟังใครก่อนดีเนี่ย
อ่ะฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยหมุนไปนะ
อะไรนะฮะ
อย่าทิ้งตัวลูกเดี๋ยวมันคว่ำ
โอเค พี่ขอสายตานะคะทั้งสองคนครับ โอเคหล่อหล่อจ้า โอเค